จะ ได้ คอ มาหางากอดคอยโดเย่
โยกเยก
ยาจ๋า
โยกเยกเอ้ยร้องดิ
โยเยกโอ้ยน้ำถ่วมแม่ ตายได้คอ มาหางากอดคอยโดเย่
<laughs>
ยา
เฮ้ยไอ้อย่าปล่อยมือจับ ดูดิมีปล่อยมือด้วย
นู้น
แม่จะเก่งใหญ่แล้วนะ ไหนลองณเดชน์ดิ
ให้ความรัก มาต้นใจ ผู้บ้านไว้ ในชีวิตที่อยู่ใจ อยากตาคอ ชูทุกเธอ เธอละไป ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ แก
โอ้ยมีตบมือด้วยพอแล้วลูกจับดิ